ทำนายดวงชะตานะคะให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเน้นในเรื่องของการทำบุญค่ะเน้นในเรื่องของการสวดมนต์สักนิดหนึ่งนะคะแล้วสิ่งที่คุณคาดหวังนั้นจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าคุณได้ธูปสีทองถึงสามดอกเขาเรียกได้ว่าหมั่นเติมบุญอีกสักนิดหนึ่งนะคะโชคลาภการเงินการงานหรือแม้แต่สิ่งที่คุณนั้นคิดสมหวังก็จะประสบความสำเร็จแต่ในเรื่องของความรักนะคะผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั้นอาจจะต้องเลื่อนลอยหน่อยความรักนั้นอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนค่ะในวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนะคะจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานการเปลี่ยนแปลงนะคะที่เกี่ยวข้องกับความคิดค่ะเป้าหมายบางท่านบอกว่าอุ๊ยอยากจะสมัครงานที่นี่เหลือเกินหรือบางคนอยากจะออกจากที่ทำงานเก่าแต่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงในวินาทีสุดท้ายของวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนได้พูดถึงเรื่องการเงินนะคะเรียกได้ว่าปวดหัวแล้วก็หัวหมุนค่ะเพราะว่าเดือนกันยายนถือว่าเป็นเดือนที่ฮาฤโหดนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารอย่างมากการเงินค่ะก็คือรับซ้ายออกขวานะคะมีโอกาสที่จะต้องเอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้เก่านะคะหรือเอาเงินนั้นนะคะไปนะคะใช้คนรอบตัวด้วยนะคะการเงินไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ในเรื่องความรักค่ะค่อนข้างที่จะดีค่ะมีโอกาสที่จะพบรักนะคะแบบสะดุดรักนะคะรักนะคะแบบด่วนนะคะรวมถึงนั้นรักก็อาจจะทำให้คุณนั้นตื่นเต้นในวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธค่ะประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนะคะยังมีความไม่แน่นอนอะไรหลายๆอย่างนะคะโดยเฉพาะว่าใครที่ดูเหมือนกับว่าโอ๊ยฉันเนี่ยมีนะคะอีโก้สูงในการทำงานต้องลดอีโก้ลงนะคะเพราะมิฉะนั้นในการงานของคุณนั้นอาจจะมีปัญหากระทบกับคนอื่นได้และที่สำคัญนะคะในเรื่องของการเงินนะคะต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายให้ดีอย่าหน้าใหญ่นะคะมีโอกาสที่เงินขาดมือในวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนได้ในเรื่องความรักค่ะผู้ที่เกิดวันพุธนั้นค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ค่ะต่อเพศตรงข้ามแล้วก็เพศเดียวกันนะคะอย่างไรก็ดีนะจะคิดทำอะไรก็ต้องดูด้วยว่าเรามีคู่หรือยังถ้ามีคู่อยู่แล้วระวังหัวใจเราให้ดีแต่ถ้ายังไม่มีคู่นะคะก็ต้องคิดให้ดีค่ะว่าคนที่เข้ามานั้นนะคะจะตอบโจทย์ในชีวิตรักของคุณหรือเปล่านั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนะคะก็เรียกได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่บังคับค่ะถ้าสมมุติว่าเราทำงานออฟฟิศทำงานราชการนะคะหรือทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายมันมีข้อจำกัดหลายอย่างค่ะทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเกิดความเครียดเกิดความอึดอัดแต่อย่างไรก็ดีค่ะไปปรึกษานะคะคนรอบข้างหรือผู้รู้นะคะก็จะช่วยให้นะคะในเรื่องของการทำงานของคุณนั้นนะคะหรือความคิดของคุณนั้นปลอดโปร่งและมีทางออกมากยิ่งขึ้นเมื่อถามในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นการเงินไหลเข้ามา นะคะอย่างต่อเนื่องแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะที่ไหลมาแล้วก็มีทางจ่ายออกไปนั่นเองในเรื่องโชคลาภมีค่ะแต่ว่าไม่ได้มากเท่าที่ควรนั่นเองในเรื่องความรักนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นยังอยู่ในช่วงเศร้าๆหมองๆยังมีนะคะอินกับเพลงที่นะคะฟังอยู่นะคะอาจจะความรักไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่นะคะก็อย่างน้อยนะเราก็มีนะคะใครสักคนหนึ่งที่ให้คิดถึงแค่นั้นก็พอค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะประจำวันศุกร์ที่สามสิบกันยายนนะคะอะไรก็ตามที่ทำให้อึดอัดอะไรก็ตามที่ทำให้เครียดนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะต้องบอกเลยว่าผู้ที่เกิดในวันศุกร์นั้น ได้รับอิทธิพลนะคะของดาวศุกร์นะคะที่นะคะมาอยู่ในปากทวารค่อนข้างที่จะแรงมันเลยทำให้ช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนมาเนี่ยในเรื่องของการงานมาดูเหมือนจะพลิกผันไปหมดนะคะทำให้เราค่อนข้างที่จะเครียดหรือบางครั้งก็มีนะคะในเรื่องของความอึดอัดในเรื่องของการงานแต่หลังนะคะจากวันที่ สามสิบ กันยายนเป็นต้นไปจะนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในด้านการเงินค่ะก็ยังมีเงินนะคะเข้ามาแบบฟุกๆค่ะมีการช่วยเหลือจากคนรอบตัวและที่สำคัญนะคะก็จะมีความตั้งใจในเรื่องของการบริหารจัดการเงินให้ดีขึ้นด้านความรักนะคะก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าความรักนั้นนะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีมีโอกาสนะคะที่จะใช้เวลาร่วมกันกับคนรักและที่สำคัญนะคะผู้ที่เกิดนะคะในวันศุกร์นั้นค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังอย่างมากด้วยนะคะต่อมาค่ะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนะคะจะมีโอกาสที่ดีค่ะโดยเฉพาะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้างการทำงานนะคะที่ติดต่อกับผู้คนมากมายการทำงานในแวดวงสังคมการทำงานที่ได้พบปะเจอผู้คนจะนำพาความสำเร็จมาให้กับผู้ที่เกิดในวันเสาร์รวมถึงนะคะในเรื่องของการเงินค่ะก็ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นอาจจะกำลังเครียดๆนะคะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินแต่ก็สามารถผ่านไปได้เพราะผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นมีเงินอยู่หลายก๊อกอยู่แล้วนะคะชอบมีเงินเก็บเงินซ่อนนะคะเงินแอบไว้นะคะแต่ก็มักจะชอบนะคะทำตัวเองให้เครียดเรื่องเงินอยู่เสมอเท่านั้นแหละในเรื่องความรักไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ค่ะก็ยังอยู่ในช่วงเพ้อฝันนะคะคิดนู่นคิดนี่ไปนะคะและที่สำคัญชอบเปรียบเทียบนะคะความรักของตัวเองกับคนอื่นต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันศุกร์ที่สามสิบกันยายนนะคะจะมีความหงุดหงิดค่ะแต่บอกได้เลยไม่ได้หงุดหงิดเรื่องการงานและหงุดหงิดในเรื่องของชีวิตอะไรก็ไม่รู้ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้นะคะมีการใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งระวังในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะการเงินเนี่ยบอกได้เลยถ้าเสียน้อยเสียไปเรารอเงินก้อนใหญ่เราฮุบเงินก้อนใหญ่ดีกว่านะคะอย่าทำให้อะไรนะคะหรือความเสียดายอะไรมาทำบรรยากาศนะคะในนะคะวันศุกร์ที่สามสิบกันยายนนั้นเสียความรักก็เช่นเดียวกันนะคนรักเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะถึงแม้ว่าพอเราหงุดหงิดแล้วคนรักก็เหมือนจะหงุดหงิดตามแต่ถ้าปั๊บปั๊บอะค่ะเดี๋ยวเขาหรือเธอเนี่ยนะคะปรับตัวได้ก็มาเป็นกำลังใจให้กันเองนั่นแหละ